ปาร์ตี้แบบครอบครัวนะคะ อยู่จนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ได้ดูพระจันทร์นะคะ เต็มดวง ในวันที่ 1 มกราคม 2564 นะคะ เป็นพระจันทร์กลมโตที่สวยงามมากเลยนะคะ พระจันทร์ขึ้นอยู่บนภูเขานะคะ ที่แบบโมเมนต์นี้นะคะ โรแมนติกมาก พระจันทร์ดวงใหญ่มาก สวยงามมากนะคะ ชีวิตของคนเรานั้นนะคะ สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะคะ เราขอเพียงแต่เราอย่ายอมแพ้นะคะ ไม่ว่าจะโควิดหรืออะไรจะมานะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ เราต้องแก้ไขให้ผ่านไปนะคะ อย่างมีสตินะคะ ฟันฝ่าและผ่านมันไป สู้ไว้ เราจะสู้ไปด้วยกัน ก็สำหรับผู้ติดตามชมดูช่องเรานะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากมายนะคะ ขอให้รวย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 นะคะ เราก็จะนำเสนอนะคะ คลิปต่างๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็งดเที่ยวสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการลดเชื้อนะคะ เราก็ค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อยนะคะ เราก็โอเค อย่าไปคิดมากนะคะ เราต้องผ่านไปได้นะคะ ความสุขไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุขอยู่ที่พอใจเมื่อไร See you again แล้วพบกันใหม่.